ผมเตือนเสมอว่าไม่ควรจะเล่นห้ามเล่นอย่าเล่นครับผมแต่ถ้าคุณจะเล่นคุณก็สเวนเส้นที่
ใส่โค้ด PDN เติมเงินเข้าไป
แล้วคุณจะได้อะไรพี่
แล้วก็รอเมดูซ่าเอ็มโซฮาวบัตเตอร์ไฟไนท์
ก่อนจะเริ่มผมขออนุญาตฝากอย่างหนึ่งได้ไหมพี่
ว่าไป
ผมอยากจะฝากเฟซพี่ชายผมหน่อย นี่ครับผมนี่ขึ้นอยู่ตรงนี้บัณฑิตศรีสุขหรือบัณฑิตปีฟอร์
ล่าสุด ไปกรุงเทพมา
เป็นไงบ้างไปกรุงเทพมาเป็นไงบ้างครับ
ลงคลิปนี้ไป
โอ้โหคลิปนี้แล้วคุณชอบไหม
ผมชอบอยู่แล้ว
แล้วคนชอบมากด้วย
ชอบแต่ว่าที่ผมชอบสุดคือพอกลับมาถึงปลวกแดง
คือ ปุ๊บ
Facebook ให้ผมยื่นบัญชีเพื่อสร้างรายได้
โอ้โห
ในที่สุด
เนี่ยมันคือ the best one
ไอคนที่แม่งลงคลิปไม่มีความสม่ำเสมอมันก็สามารถทำได้
บางคนลงแค่2คลิปมันทำได้แล้วสร้างรายได้ได้แล้วแต่พี่หยีลงมาจะ100แล้ว
อ้าว
เพิ่งจะได้
ไม่มีความสม่ำเสมอ
ถูกต้อง
แต่หลังจากนี้ผมมั่นใจว่า
ครับอ๋อพี่จะลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ
ก็แล้วแต่อารมณ์เหมือนเดิม
ขอบคุณ
อันนี้เราเรียกอะไรกันดี
ครั้งนี้ก็คือมันต้อง case battle อยู่แล้วพี่
เราบวกแม่งบวกหนักสองคลิปนะ
กูอยากรู้ว่าคนดูเบื่อหรือเปล่า
ไม่เบื่อกูไม่เบื่อ
พี่ กูไม่เบื่ออยู่แล้วถ้ากูบวกอ่ะแต่กูลบวันไหนกูเบื่อไอ้เหี้ยวันไหนกูเสียกูก็เบื่อไง
กูไม่เบื่อ ช่วงนี้เราบวกเยอะ
ให้พี่เป็นคนสร้างดีกว่า
ผมเองพุทราเลยอยากเดินพุทราเลย
ละจนกว่า วัดในภาษาที่พี่บวชที่พี่บวชเป็นไงบ้างตอนนี้
ใช่อยากลองวัดอะ ดีทุกอย่าง
บุญตั้งแต่บุญกุศลออกมาบวช4 พรรษานี่โหรู้สึกว่าหลายๆอย่างดีมากคุณเนื้อหอมจริง
ดี ใช่แล้วคุณแปะส่งผมเยอะด้วยช่วงนี้
คุณเนื้อหอมมากด้วย
ใช่ใช่ใช่ส่งผมเยอะ
สุดๆเลย
ใช่
ส่งนี่คือส่งไปไหนครับผม
ส่งไป เด็กเอ็นมั่งอะไรเงี้ย
อ๋อแย่แล้วไม่น่าใช่ทางกูแล้วเดี๋ยวแฟนกูมาดูกูชิบหายอีกไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ มึงก็ไม่เกี่ยวมึงส่งกูไปมึงไม่ได้ไป
อ๋อขอบคุณนะครับผมจะมีหน้าที่นี้ครับผมก็คือเรือจ้างเหมือนคุณครู
เรือจ้างเหรอเหมือนพี่ป๋อง
ผมเนี่ยจะไม่ใช่แบบเรือพายอย่างนั้น
ใช่
ผมจะเป็นเรือยอช <laughs> ส่งถึงที่ <laughs> ต้องถึงที่นะ2,800ไม่ใช่ไม่ผิดเมื่อกี้โอ้ยเหี้ยหยีมึงเปิดหัวแรงเลยไอ้สัตว์
อ๋อ แล้วมี2,000อะไร โอ้โหพอดีเลย
มึงล่อยายไหมหัวเลยเหรอถ้าไหมเนี่ยเอาไปเลือก
เราเป็นดวงอะไรดีคุณแป๊ะ
3 vs 3 เอามึงคิดว่ามันยังตีปิงปองอยู่เปล่าครั้งที่แล้วมันตีปิงปองแม่ง underdog ยิงครั้งที่แล้วอ่ะ
มึงก็ต้องคลาสสิกไงอ้าว
มึงตีปิงปองกูมึงเจ๊งอ่ะกูบอกแค่นี้แหละไอ้เหี้ย
ถ้ามึงไม่ยอมลงมามึงเจ๊งแน่
ถ้าแม่งไม่มังกรอ่ะ
ใช่
ถ้ามันมังกรเมื่อไหร่เรียบร้อยเอาจริง
ไอ้มังกรก็ไม่มีเฮียอะไรแล้วไอ้มังกรอะ โอเค
ไม่ใช่หมายถึงมังกรลายมังกร
ไอ้มังกรอะโอเค
โอเค มาครับผมไปครับ
สำหรับใครยังไม่รู้จะขายมีดที่ไหนนะครับสามารถติดต่อน้องเทพไทยนั่นเองครับผมนะหรือว่าน้องโอมมี่นะครับผมนะเขารับบริการก้างฝากขายมีดด้วยในราคาที่โคตรจะดีเลยครับผมนะนี่ก็คือเป็นกลุ่มนะครับผมนะกลุ่ม CSGO กลุ่มสำรองนะครับผมนะเพราะกลุ่มหลักเนี่ยได้บินไปเลยมีกลุ่มนี้ขึ้นมาครับผมนะสามารถที่จะมาขายของหรือว่าสอบถามน้องเทพได้เลยเนาะน้องเทพตัวจริงเนี่ยจะต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกด้วยนะครับผมนะ ให้ราคาดีมากเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับอย่าลืมอ่านกฎกันด้วยถ้าหากว่าไม่อยากจะถูกเกลียนเนี่ยก็กลางกับน้องเทพก็ได้จบๆเลยนะอันนี้ ยังตึงเลยเนี่ยคนก็ขายกันสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันเลยเนาะถ้าสนใจก็กดลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยครับผมนะกับน้องเทพไทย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 
เออ
เริ่มบอกพี่ไอ้เหี้ยเพลงจะยังไม่จบเลยเนี่ยไอ้สัตว์จะจบเร็วนะพี่ บ้านนอก
นอกเด็กหญิงบ้านนา ลำเลย
อุ้ยมันทุ่งสาวเจ้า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 
เท่ากันเท่ากันนี่
เรามากกว่าเรามากกว่า
เรามากกว่า ยังไม่มีเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเอ้ย ก็ไม่มีเงิน เดินเดินย่ำสมัครงาน เฮ้ยไอ้เหี้ยเราต้องดีกว่าดิ เฮ้ย
ไม่จบไม่จบเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม ถุงมือชมพูฝั่งเข้าเราเข้าเรา
โอ้โหเข้าอ่ะ เส้นก๋วยจั๊บไม่มี
เวก ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย
แต่โดนไม่สั่งงานละสี ลูกตามมีฉันเป็นแค่หลานยายมาโอ้โหเฮียยายไม่มาเลยเย็ดแม่
ไอ้นี่มันไฮลิกไงพี่ของไฮลิก เดี๋ยวเราวัดตรงนี้เลยพี่ โอ้โหเอ้ยเราได้อยู่เราดูก่อนหน่อยโอ้โหเฮียเอ้ย
เฮ้ยเอาดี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 ดูดิ
โอ้โหมันไทยกันทูดอีสัตว์
เว้ย
ยังไม่จบพี่
เยอะแม่งปิงปองจริงว่ะ ไอ้แย่แม็ก
ปิงปองเราต้องลงดีอีมันมังกรไง
โอ้โห
รอจบเราเขียวเราไม่เขียวเข้าเราไม่เขียวเข้าเราไม่เขียวเข้าโอ้โหคู่ขี้ไอ้เหี้ยไม่พอไม่ถึงแน่เลยไอ้สัตว์เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝากต่อเลยสู้ต่อเลยดีจบคลิปเลยจบคลิปเลย6 นาทีจบคลิป จบคลิปเดี๋ยวนี้ฝากต่อเดี๋ยวนี้
ฝากคอมเมนต์เลย
2,800คอมเมนต์ว่า
เราจะเอาคืน 2,800 ให้คอมเมนต์ว่ามาหาอะไรมาหาหลอกฝากช่อง PDNgam 2ด้วยครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ใครที่กดขอให้รวยขอให้พ่อแม่รัก ขอให้เมียรักเมียหลง
ถูกหวยด้วยหอยถูกหวยด้วย
ขอถูกหวยด้วยพรุ่งนี้